ลุยกันต่อครับ ทีมงานชอโชคดีชนกิจบวกนอพันนิพา5 คัน รถดำหล่อๆกับ2ไมโครแต่งนะครับ เข้าประจำตำแหน่งแล้วครับพี่ต้น โกเวโก้ SK 200 SM เสียยุงครับ เที่ยวแรกเปิดหัว ตามด้วยพ่อยอด ตามด้วยหนุ่มเต๋อ เสียอัน แล้วก็ปิดท้ายที่เราละครับยอดอัศวิน เอาแต่ดินเหนียวนะครับ เพราะว่าเอาดินทรายไปแล้วเนี่ย กลัวว่าคันบ่อ ที่เรากำลังเทอยู่เนี่ยมันจะไม่อยู่นะครับ ต้องเอาดินเหนียวเท่านั้น ภารกิจในการเทดินเสริมคันบ่อน้ำดีโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์ครับ ดำเนินการไปเรื่อยๆ รถดำวิ่งกันอยู่5 คัน แบคโค2คันหนึ่งอยู่ยืนประจำบ่ออีกคันก็ ยืนประจำจุดที่เทครับ ปล่อยตัวครับ เสียยุง จอจิรายุ เอาเลิกเอาชัย สับแต่ไป 2-3 ที ถอยมาพ่อยอด เสียบเข้าไป นี่ก็เอาเลิกเอาชัยเช่นเดียวกันครับพ่อยอด ลีลาในการขับเคลื่อนเนี่ย วัยรุ่นน่ะอายครับชิดซ้ายไปเลยบางคัน รอบนี้ไล่ตูดเสียยุง แต่ถ้าไล่ตูดหนุ่มเต๋อเมื่อไหร่ก็ เสียงแต่นี่สนั่นตลอดทางครับ สำหรับพ่อยอด อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ รถที่ขับนี่ก็แต่งแบบจัดเต็มแล้วครับ พ่อขับหกล้อลูกชายขับแมคโครครับอยู่ข้างบน ปล่อยตัว นิ่มๆครับ ยอดคนซับนมเต๋อ รอบนี้หนุ่มเต๋อนี่จะไล่บี้ตูดพ่อยอดแล้วครับ ปกติพ่อยอดจะไล่บี้ตูดหนุ่มเต๋อ แต่เที่ยวนี้ พ่อยอดจะเป็นผู้ถูกไล่ล่าบ้าง ตักดินนิ่มมากพี่ต้น ช่วงนี้อากาศดีครับ ปล่อยตัว เสียอันเข้ามาเสียบ ว่าที่ลูกเขยของพี่น้องชาวตำบลหินเหล็กไฟ โอ้โห ลั่นมาก ยอดขุนทรัพย์ เสียอันออกไปนี่ก็จะเป็น ยอดอัศวินแล้วครับ ปิดท้ายรายการ ออกมาแล้ว ไปแล้วครับ ปิดท้ายรายการครับ ยอดอัศวิน 5 คันหล่อๆ อีซูซุล็อกกี้นี่ 3 คัน อีซูซุเดก้าคันหนึ่ง แล้วก็ฮีโน่เมกาคันหนึ่ง เรียบร้อยครับ โอเค ลาไปก่อนนะครับ คันสุดท้ายปิดท้ายรายการยอดอัศวิน เจอกันใหม่ สวัสดีครับ